สำหรับคนที่ ศึกษาในธรรม แล้วก็ค้นคว้าในธรรมสนใจในธรรม ปัจจุบันนี้ปรากฏว่า คนเฮา เข้าหาคุณธรรมหาศีลหาธรรมไปจำนวนมาก เพราะมีตุเจ้าในจังหวัดเชียงใหม่ของเฮานี่ประกาศธรรม ตั้งแต่6 โมงไปเผียว6 โมงเช้าบุญ ถึงวัน บ่มีการปิดวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วคนได้ฟังธรรมะ ก็มีความเข้าใจในธรรมะแน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นบ่แน่แถมน้อยอาจจะมีป้อจายก็ได้ไม่ยิงก็ได้สมัครเข้าสอบ นักธรรมโดยเปิ้น อย่างที่ทางภาคอีสานนี่รู้สึกว่าเปิ้นเข้มแข็งป้อหนานป้อน้อยมหาบดีตอบบ่ได้ไม่ยิงตอบได้ อาบัติของตุเจ้ามีอย่างพ้องว่าลุบลุบหมู่อัน เซิงนี่หมู่หมอลำนี่ปาราชิก4สังฆาทิเศษ13อริยศ2นิสกีปาจิตตี30ปาจิตตี92ปฏิเทสนิยะ4เสขิยวัตร75อธิกรณะอีก7รวมเป็น227ไม่ยิงเปิ้นตอบได้เพียเพียในภาคอีสานหันหมอลำเปิ้นว่า ปาราชิก4สังฆาทิเศษ13อนิยต2นิสกีปาจิตตี30ปาจิตตี92ปฏิเทสนิยะ4ว่าตัวแคนน่ะเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างแม่ออกบ้านเฮาก็จะต้องได้หน่อยเอาละเนอลุกกันละเนอ วันนี้วันศีลแถมซ้ำแถมศีลเดียวก็จะเข้าวสาละ ไปวัดไปวาไปใส่บาตรเนี่ยปกเนอหัดกันเมื่อหนุ่มเมื่อกำจะไปแห่วัดแห่วาวันนี้จะได้เอากำว่าเก่ามาเสนอ พี่น้องทั้งหลายด้วยกำว่า แมงงนกินย้อนเหลือก แมงงนกินย้อนเหลือก ใครที่จดบัตตันก็พยายามจดเสนอแมงงนกินย้อนเหลือก ข้อนี้หมายความว่าอย่างไร แมงงนก็คือแมลงวัน ได้กินเลือดของ ควายก็ดีวัวก็ดีเพราะเหลือบ คนไทยว่าเหลือบ เหลือบฝูงหนึ่ง บ้านเขาว่าเหลือก อย่าง อาการตรวจอย่างเดียวกันนะ หนังงัวหนังควายนี่มัน หนา ถ้าก้าแมงงนไปตอมนี่จะบ่ได้กิ๋น บ่ได้กิ๋นเลือด ต้องอาศัยเหลือก อาศัยเหลือบ เจาะ หนังงัวหนังควายหนังจ๊างหนังม้าก่อน และแมงงนไปตอมเมื่อลุน เจ้นจะได้กิ๋นเลือดของงัวควายจ๊างม้า ถ้า เหลือบบ่ไปเจาะเหียก่อน เหลือบ แมงงนก็บ่ได้กิ๋นหยัง อันนี้เปิ้น แนะนำหื้อคนเฮาได้ฮู้จักบุญคุณ ของผู้ที่ ทำบุญคุณไว้หื้อก่อน ถ้าบ่มีเปิ้นก็บ่มีเฮาในวันนี้ จะไปตกต้นไม้ต๋ายพ่อง ตกน้ำบ่อต๋ายพ่อง ตกน้ำต๋ายพ่อง ตกคันไดต๋ายพ่อง พิกลพิการแขนหักขาหัก เฮาอยู่มาได้ก็เพราะเหตุว่าเปิ้นดูแลเฮาผ่อกอยเฮา บ่หื้อฮ้ายบ่หื้อขาด แล้วบ่ไปตกหั้นบ่ต่ำนี่ ร่างก๋ายก็ดีอยู่ ได้อยู่เปิ้นก็เพราะว่า ป้อแม่คอยดูแลรักษา เฮาเหมือนกับแมงงน ป้อแม่เหมือนกับเหลือบ ไปเจาะ หนังงัวหนังควายเหียก่อน แล้วก็ มันเหลือหั้นแมงงนเจ้นจะได้ มรดกอะหยังต่างๆ ความเป๋นอยู่อย่างต่างๆ บางคนนี่บ่า เอามากึ๊ดเหียเลย ว่าได้เปิ้งป้อเปิ้งแม่เพราะอะหยัง เป๋นกู้เป๋นคนมาเพราะอะหยัง ได้ฮ่ำได้เฮียนมาเพราะอะหยัง บ่ได้กึ๊ดเหียเลย บ่ได้กึ๊ดบุญคุณของเหลือบ กึ๊ดว่าตั๋วเองเป๋นคนฮิคนหาคนก๊าคนขาย ตี้บ้านจานสวน ความจริงก็ของป้อของแม่นั่นแล้ว เฮาได้สืบมาได้อยู่มา ก้าลำพังตั๋วเฮามีหยังพ่อง กึ๊ดตี้ได้ใหม่มา ส่วนมากจะเป๋นมือถือเหีย รถเครื่องรถยนต์เหีย ทรัพย์สมบัติตี้เฮาอยู่อยู่กิ๋นกิ๋นตึงวันตึงวันเนี่ย เฮาบ่ได้คำนึง จึงเป๋นเหตุหื้อคนเฮาได้ห่างวัดห่างวาห่างศีลห่างธรรม ด่าป้อได้ ด่าแม่ได้ ด่าครูบาอาจ๋ารย์ได้ ฮู้มาหลวกมาเพราะใผ บ่ต้องอะหยังนักอะ มอกขุย มอกสะล้อ มอกซึงเนี่ย เป๋นมาเพราะใผ แล้วก็ได้หากิ๋นพ่อง หั้นน้อยนี่น้อย พอหากิ๋นได้ออกไปแล้ว ไปตั้งเนื้อตั้งตั๋วคนเดียว ลืมของเก่าของแก่ไปเหียแล้ว คนเก่าคนแก่ตี้คอยแนะนำพร่ำสอนไป เฮาได้กิ๋นก็เพราะเหลือบ ถ้าบ่มีเหลือบเฮาบ่ได้กิ๋น เพราะหนังงัวหนังควายมันแข็ง ถ้าอย่างหนังคนนี่ก็บ่ว่า ยุงก็กิ๋นคนเดียวได้ แมงงนก็กิ๋นซอกกิ๋นคนเดียวได้ แต่หนังตี้มันสำคัญสำคัญนั้น เปิ้นหื้อกึ๊ดนี่หยัง เปิ้นหื้อกึ๊ดว่าหื้อคนเฮาเนี่ยใจ๋อ่อนลง มีกตัญญู มีกตเวทิตาต่อป้อต่อแม่ เถิงแม้นเปิ้นต๋ายแล้วก็ยังบ่ลืมกำสั่งกำสอนของป้อของแม่เตื้อ บ่กิ๋นสุรุ่ย บ่ใจ๊จ่ายสุรุ่ยสุร่าย พยายามถนอมทรัพย์สมบัติของป้อของแม่ไว้ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าแมงงนกิ๋นย้อนเหลือก ได้กิ๋นก็เพราะเหลือกเจาะมาเหียก่อน มีตี้บ้านตี้สวนหื้อลูกได้ปากั๋น ได้อยู่ได้กิ๋น อย่างน้อยตี้สุดนึกเถิงกำสอนเปิ้นได้ก็ปฏิบัติต๋ามกำสอนของเปิ้น นึกเถิงบุญคุณของเปิ้นได้ บ่ฮู้ว่าจะตอบแตนบุญคุณได้ตี้ไหน ก็มีวัดมีวา ผู้ฮู้ตังหลายก็ยังมีก๋านตอบแตนบุญคุณ อย่างบ่กี่วันนี้ ลูกสาวฝันหาป้อมัน แม่มันก็ปามาวัดทำสังฆทานเหีย มัดตี๋นมัดมือเหีย ก็สบายใจ๋ละ เถิงลูกบ่ฮู้บุญคุณ ป้อแม่ก็แนะนำ ป้อต๋ายละ แม่เป๋นคนแนะนำ แม่ต๋ายละ ป้อเป๋นคนแนะนำ เพราะมันอยู่กับกั๋นกิ๋นกับกั๋น เฮาว่าเฮาบ่เปิ้งปะอาศัยใผบ่ได้ จะต้องเปิ้งปะอาศัยกั๋นอยู่ บางอย่าง บางครั้งบางคราวก็ต้องเปิ้งปะอาศัยกั๋น เฮาไปเพ่งโต้ษกั๋นอย่างเดียวนั้นบ่ได้ ต้องมีพระคุณอย่างใดอย่างนึ่ง วันนี้นำมาเสนอกำว่าแมงงนกิ๋นย้อนเหลือก ย้อนนี่ก็เพราะว่า ก็คือเพราะกิ๋นกับเหลือกนะ กิ๋นกับเพราะ กิ๋นเพราะเหลือก หรือกิ๋นกับเหลือก กิ๋นย้อนเหลือก ได้กิ๋นได้ตานก็ย้อนป้อ ย้อนแม่ อย่างหมู่เนี้ย อันนี้เป๋นกำเก่ากำแก่ ตี้พระสงฆ์พระเจ้าบางรูปบางต๋น ว่าบ่ใค่ถูก เพราะว่าบ่ใจ้คนเก่าคนแก่แต๊ หันหยังพ่อง เห็นหยัง อันนี้ของใผ ของใผบ่ฮู้ อันเนี้ยมันบ่ถูกบ่เถือ ตี้ตุ๊ลุงนำมาเสนอนี้ คนเฒ่าคนแก่บอกว่าตุ๊ลุงว่าถูก เพราะตุ๊ลุงเป๋นคนเก่า คนแก่พ่อง คนใหม่พ่อง ตันสมัยพ่องกิ๋นทุเรียนได้อยู่ บางคนบ่ตันสมัย กิ๋นทุเรียนบ่ได้ ฮากเลาะเลาะ จะตันแต๊ๆ ก็ตัน บ่ตัน งอกเหิมเหอะเหิมเหอะก็ยังแควนหน่อย ว่ามันถูกกั๋น เมื่อได้นำเอากำโบร่ำโบราณมาเสนอแล้ว กำว่าแมงงนกิ๋นย้อนเหลือบ แมงงนได้กิ๋นเพราะย้อนเหลือบแล้ว บัดเดี๋ยวนี้จะได้นำเอาคติธรรม เรียกว่าจริยธรรมของจาวบ้านโดยทั่วๆ ไปตี้เป๋นหัวหน้าครอบครัว เป๋นหัวหน้าคน เป๋นหัวหน้าเจ้าหมู่ เป๋นหัวหน้าในต๋ำบล ในอำเภอ ในจังหวัด ถ้าหากว่าบ่มีคุณธรรมเหล่านี้แล้ว จะเป๋นป้อหลวงดีก็บ่ได้ กำนันดีก็บ่ได้ เป๋นหัวหน้าคนดีก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นจงหื้อปากั๋นประกอบด้วยคุณธรรมสี่อย่าง แล้วจึงจะได้เป๋นหัวหน้าคนตี้ดี นึ่ง มีสังคหวัตถุสี่ เช่น หื้อตาน มีปิยวาจา มีอัตถจริยา และสมานัตตตา สอง มีพรหมวิหารตังสี่ คือมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ข้อสาม มีทันตา แปลว่า รู้จักปรับปรุงตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม กับหมู่บ้าน นี่เรียกว่าทันตา ข้อตี้สี่นี้มีอยู่สี่อย่าง เรียกว่าอคติสี่อย่าง คือเว้นจากอคติสี่อย่าง อคตินี่เป๋นตี้ฮู้กั๋นทั่วๆ ไป แปลว่า ฮักบ่เต้ากั๋น จังบ่เต้ากั๋น ฮักเบื้องย่ำแคม ฮักหมอนี้นัก ฮักหมอนั้นน้อย จังหมอนี้นัก จังหมอนี้น้อย ใผเลียแข้งเลียขาเป๋น ชอบคนนั้น ใผตี้ทำงานซื่อไปซื่อมาบ่ชอบ หาวิธีก๋ำจัดออกจากตี้จากตาง บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ตักเตื๋อน ผู้น้อยก็บ่ชอบแถมเมาะ ตั้งข้อหาว่าขอยเปิ้นพ่อง อิจฉาเปิ้นพ่อง หมู่นี้เป๋นต้น ทั้งๆ ตี้ตั๋วมีโต้ษอยู่ บ่คำนึงเถิงโต้ษตั๋วเก่า คนก็เลยอยู่ตวยกั๋นบ่ม่วน บางทีทำผิดทำพลาด ผู้หลักผู้ใหญ่ตักเตื๋อน หาว่าผู้ใหญ่ขอย อิจฉา บ่ใค่หื้ออยู่ตวยอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีหมอนั้นยังฮักยังแปง หมู่นี้เป๋นต้น บ้านเมืองจึงวุ่นวาย ปี้ขอยน้อง น้องขอยปี้ก็มี เพราะป้อแม่ มีอคติต่อลูกลำเอียงต่อลูกมันมีอยู่4ข้อด้วยกัน วันนี้ตุ๊ลุงจะบ่สามารถอธิบายได้ถึง4ข้อได้จะพยายามอธิบายเตื้อข้อเตื้อข้อให้มันแจ่มแจ้ง จะได้อยู่กับกันอย่างมีความสุขบางทีผัวกับเมียดีแต่ ผัวใหม่เมียใหม่ไปเตอกับลูกเลยเมาะ ลูกบ่พอใจบ่ชอบป้อน้า ป้อลูกติดเมียป้อน้าสาพัก ก็บ่ชอบใจลูกติดเมียเอากับลูกเอากับแม่เปิ้นบ่เอาลูกเปิ้นเอากับป้อเปิ้นบ่เอาลูกเปิ้นเกิดความขัดแย้งกันตลอดเวลามีอันใดที่จะแก้ไขได้เรื่องนี้เอาเงินเอาคำมาแก้ไขก็บ่ได้ นอกจากเอาคุณธรรมนั้น มาแก้ไขได้ถ้าหากมีคุณธรรมแล้วใจมันจะกว้างใจมันจะใหญ่ใจบ่แคบ ใจพอแล้วหันแล้วได้ยินเสียงเมื่อใดก็จังว่าอันเพราะเฮายังขาดคุณธรรมศีลธรรมอยู่ความชั่วของเฮาพอบหันไปหานก็ของคนอื่นอยู่ติ๊กๆแล้วก็ทำให้โคตรให้เกียด หมุนไปหามันอยู่ติ๊กๆทำให้โคตรให้เกียดให้จัง ไปถามคนนั้นน้อยคนนี้น้อย อันนี้เกิดอคติเกิดขึ้น บางที เฮาอ่อมเปาะอ่อมปล่อยจะได้อยู่หั้นแล้วบ่ได้สักกำ คนอื่นเอาไปเหี่ยโคตรเกียดทำให้ความวุ่นวายเกิดขึ้นในบ้านในจองของเฮา เคยอุปการะเคยพอเคยกวายเมินเข้าเมินเข้านิสัยตัวเองบ่ดีโผล่ขึ้นมาคนคนนั้นก็ไปเกาะกับคนอื่นกินกับคนอื่นแล้วก็โคตรขึ้น พระพุทธเจ้าว่าให้พ่อตัวเก่านักๆฟังพ่อคนอื่นเตื้อพ่อตัวเก่านักเท่าใด อคติจะบ่เกิดขึ้นกับจิตกับใจ ถ้าไปพ่อเปิ้นติ๊กๆเนี่ยอคติมันเกิดขึ้นตัวเองก็ลืมความชั่วของตัวเอง ความบ่ดีของตัวเอง อคติสี่อย่างนี้ควรเว้น จะไปเกิดมีกับคนธรรมดา ข้อที่หนึ่งเปิ้นว่าเว้นจากฉันทาคติแปลว่าลำเอียงเพราะฮักกัน ชอบกันเป็นพิเศษ มีบุคลิกลักษณะดีกาอู้จาดีกาซักเพื่อซักผ้าซักครัวฮือกา ทำอาหารการกินฮือกา ล้างถ้วยล้างจานฮือกา แล้วก็ไปลืมลูกศิษย์คนอื่นลูกคนอื่น เลยเป็นเหตุให้แตกแยกกันเพราะมีฉันทาคติ ลำเอียงเพราะรักใคร่กันเป็นพิเศษ ออกหน้าออกต๋า ทำเกินลงไป เพราะจะใดเพราะว่าตุ๊ลุงมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วเฮาเป็นลูกคนบ่ร่ำบ่รวยผ้าผืนเดียวเสื้อผืนเดียว เป็นขยมด้วยกันแถมคนนั้นเพื่อนของเฮานะเปิ้นหน้าตาเปิ้นก็ดีผ้าผ่อนเปิ้นก็มีเปลี่ยนไปเวียงนี่หัวเฮาหู จะไปเวียงนี่เอาขยมไปตัวบ่เฮาไป แล้วก็หลีกเลี่ยงเฮาแถมนัดให้ขยมไปอยู่ตะหันตะนี่ถ้า หัวเฮาหูว่า จะนัดหมอนั่นหมอนี่หูแล้ว แต่เฮาบ่ปากบ่ว่าหยังอันนี้เรียกว่าฉันทาคติแปลว่า เมื่อมีความลำเอียงนักเข้านักเข้าก็ผลก็ปรากฏออกมา ผ้าผ่อนต้นสบายกาของกินอาหารการกินกาเปิ้นก็เลยลักกินซ่อนก้อนซ่อนลักกินก่อนซ่อนกินดุน เอาฮื้อหมอที่เปิ้นฮักนักน้อยหมอที่เปิ้นบ่ชอบ ก็ฮื้อน้อยน้อยหรือบ่ฮื้อเหียเลยก็มี ยังสั่งไว้ว่าอย่าไปฮื้อมันฮู้เนอะว่าไผ่ฮื้อก็ว่าพ่อว่าแม่ฮื้อเนอะทั้งที่ฮู้แล้ว เมินเข้าเมินเข้ามันเขินไปคนเดียวเนี่ยทำให้ลูกศิษย์ลูกหาบ่เคารพนับถือบ่คารสักการะปูจาพ่อก็จ้างแม่ก็จ้าง เมินเข้าเมินเข้าเกิดแตกแยกกัดเกิดคอยกันขึ้นเหมือนกับโจรองคุลิมานที่ว่านั้น ลูกศิษย์ลูกหาไปยุยงปลุกปั่น ให้อาจารย์จังองคุลิมานองคุลิมานก็ทำบ่หูเรื่องหูราว โดนปลุกปั่นเหมือนกัน ก็บอกว่าอย่างสักอย่างอยู่อย่างธรรมดาน่ะ เมินเข้ามาเข้าเรื่องจึงปรากฏขึ้นมา ลูกศิษย์ลูกหา อาจ ฮักมาเต้าเดียวกันเอาครูบาอาจารย์มาฮักลูกศิษย์ลูกหาเต้าเดียวกันพ่อออกแม่ออกเฮ้ย มีธรรมะทานจะแก้ไขได้คือทำใจเฮาถึงแม้เฮาบ่ฮักบ่ชอบในจิตในใจคนก็ตามจะไปแสดงออกมาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบางคนนี่แสดงออกมาเลยการหันลูกอีล่ามาบ้านนี่มีไอ้อย่างเซาะมาฮื้อ ประเคนฮื้อผ้าผ่อนต้อนสบายอาหารการกินข้าวต้มขนมฮักลูกฮักลูกอีล่า บอกกองลูกบ่อ้ายขึ้นมามาบ้านมาจองบอกพ่อบอกควาย เพราะบ่ชอบ ลูกหญิงบ่ชอบเมียไอ้อ้าย คอยสะเดกระเทือนไปถึงลูก ไปถึงลูกคุณบ่อ้ายก็บ่ม่วนใจ เพราะแม่ฮักหลานบ่เต้าเดียวกันฮักลูกคนหน้านัก ฮักลูกมาอ้ายน้อย เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาศีลเอาธรรมกรรมฐานมาพัวพันในชีวิต ปล่อยปละละเลยตามความอยากความประสงค์ของเฮาความฮักกันใคร่กันนี่เรียกว่าฉันทาคติ ลำเอียงเพราะรักใคร่กั๋นเป๋นพิเศษ แต่ก็บ่ใจ้หาดีนะ ลูกอี่หล้า อี่หล้าก็บ่ใจ้หาดี ไปได้ผัวบ่ดีตวยแถมก็ยังมาโอ๋อยู่ แล้วคนตี้ดีๆ อุปัฏฐากอยู่กับบ้านกับจอง บ่ชอบกั๋น อันเนี้ยบ้านแตกสาแหรกขาดกั๋นเป๋นรายเป๋นรายก็กับเจียะ ตุ๊เจ้ากับพระกับเณรก็เหมือนกั๋น เมื่อน้อยๆ นี่อยู่ได้ เพราะมันบ่ฮู้หยังเต้าใด พอเมินเข้ามาเข้าใหญ่มาสักหน่อย สิกละ หนีละ ไปบอกหื้อป้อหื้อแม่จะสิกละ ตุ๊เจ้าฮักคนบ่เต้ากั๋น มันมีอย่างอี้ แล้วก็มีเรื่องตี้จะแก้ไขได้ เฮาจะไปแสดงออกมาหื้อมันหัน เพราะคนเฮายังเป๋นปุถุชนอยู่ มีโลภะโทสะโมหะอยู่ บางคนบ่มีก็เบาบางลงไปอยู่ จะหื้อมันหมด มันบ่หมด เฮาต้องทำหน้าซื่อ ทำแต่บ่ฮู้เรื่อง ฮักเหมือนกั๋นหมด อย่างคนจีนเนี่ย มันมีเมียสองคน มันใค่ฮู้ว่า เมียมันใค่ฮู้ว่าฮักคนใด ฮักเมียใหญ่กา ฮักเมียหลวงกา ฮักเมียน้อยกา เมื่อคืนนอนด้วยกั๋น ไอ้ตั๋วเมียใหญ่ว่า อาเฮียฮักใผนักเหลือเปิ้น ไอ้ตั๋วเมียน้อยก็ว่าฮักใผเหลือเปิ้น มันเอามือยักขี้ข้างตึงกู้พร้อมกั๋นนะ เออ ฉันรักของลิ ฉันรักของลิ เมียสองคนก็นึกว่าผัวมันฮัก ของลิก็ฮัก ของหลวงก็ฮัก เอามือยักขี้ข้าง รักของลิ รักของลิ ยักขี้ข้างตึงกู้ อันนั้นก็บ่ฮู้เรื่องหยัง เพราะว่ายักขี้ข้างใผ ยักขี้ข้างมัน อันเนี้ยเป๋นกุศโลบาย เป๋นนโยบายจัดดี ไปยักเผิกเดียว เดียวเดือดร้อนละ บ่ฮักมันไปฮักใผ ก็เลยรักของลี้ รักของลี้ มันเกิดอิจฉาต๋าร้อนกั๋นนะ ฮักบ่เต้าเดียวกั๋นนี่นะ ระหว่างลูกศิษย์ลูกหาปู๊น องคุลิมานก็อย่างอั้นน่ะ โอ้ เยียะก๋านหื้อครูบาอาจ๋ารย์ซักผ้าซักครัว ล้างถ้วยล้างจ๊อน ถูหอถูเฮือน กวาดบ้านกวาดจอง อันใดตี้บ่ดีก็จ้วยครูบาอาจ๋ารย์ซ่อมแซงแป๋งบ้านแป๋งจองหื้อ ครูบาอาจ๋ารย์ก็หลงใหลเลยฮัก อู้หยังออกไปก็เอาองคุลิมานมาอ้าง เปื้อนฝูงก็เลยอิจฉากั๋น แนะนำว่าองคุลิมานนะจะฆ่าเมีย จะฆ่าอาจ๋ารย์ มีจู๊กับเมียอาจ๋ารย์สะปะสะปื้น ส่วนอาจ๋ารย์ทนบ่ได้ ใจ๊หื้อไปหานิ้วมือได้ 1,000 นิ้ว เอามาขึ้นขันครู จ๋นในตี้สุดเกิดเรื่องเกิดราวมาฮู้กับมาลูน เพราะถูกยุยงปลุกปั่น เกิดจากครูบาอาจ๋ารย์ฮักลูกศิษย์ลูกหาบ่เต้ากั๋น เกิดจากป้อแม่ฮักลูกบ่เต้ากั๋น ฮักหลานบ่เต้าเดียวกั๋น มันเป๋นน้ำเจื๊อเหือกไคแล้ว เฮาบ่ชอบลูกสะใภ้ ลูกญิง ไปป้อแผวหลานปุ้นมันบ่ใจ้หลานเกิดมาฮับเคราะห์ฮับกรรม ฮักคนใดคนหนึ่งก็ฮักออกหน้าออกตาไปอันนี้เรียกว่าฉันทาคติ ลำเอียงลำเอียงเพราะรักใคร่กันเป็นพิเศษล้ำไปหันต่อหน้าต่อตาล้ำไปฮักมาเต้าเดียวกัน นายจ้างก็อย่างเดียวกันเนี่ยเพื่อมีคุณธรรม ออกเงินเพิ่มเติมก็เฮือเต้าเดียวกันบ่ได้ก็บ่ได้อย่างเดียวกันได้ก็ได้อย่างเดียวกันอันนี้จะอยู่ด้วยกันได้เมิน บางทีลูกน้องเถียงก็โคตรแล้วหาเรื่องหาราวอยู่ต่อไป มันบ่ฮื้อเถียงมันบ่ได้บางสิ่งบางอย่างตัวลองทำกว่ามันยากแล้วไปเขให้คนงานทำเอาอย่างปากตัวเองว่าใจตัวเองกึดมันเนี่ยบ่ได้ก็เปิ้นเถียงพ่องก็ว่าเปิ้นเถียงจังไปมะหาวิธีอิดอิดออดออด หมู่นี้เป็นต้นลองสังเกตตามบ้านตามจองเฮาเตอะถึงวันนี้ พอได้เป็นแก่กาเป็นแคว่นกาส่วนมากจะเอาลูกเอาหลานนะมาเป็นผู้ช่วยมาเป็นสารวัตรเพราะมีฉันทาคติลำเอียงเพราะฮักกันโดยตรงจะเอาคนอื่นมาก็กลัวมาเถียงมาแตกมาแยกเอาลูกเอาหลานเอาพี่เอาน้องมาเป็นเนี่ยมันง่าย พอประมูลได้การได้งานอย่างน้อยหนึ่งเอาหมู่พี่หมู่น้องตัวเองเนี่ยมาแยกกันเงินนั้นซึ่งบัจใจเงินของเฮาใจพี่ใจน้องของเฮาเงินของภาษีอากรของชาวบ้านไปฮักหมู่เดียวกันไว้อันเนี้ยมันจะเจริญก้าวหน้าข้อนี้รอจำไว้เนอะ ลำเอียงเพราะรักใคร่กันเรียกว่าฉันทาคติ ถ้ามันเกิดขึ้นกับไผ่พยายามหลีกเลี่ยงเนี่ยเอาธรรมะมาใจจะไปอย่างอันลำเหลือกึดฮอดหาได้กินได้อยู่กับกันจะไปมีฉันทาคติ